สำหรับการรับสมัคร นักเรียนสามารถสมัครด้วยวิธีการออนไลน์ ได้ทางเพจ Facebook ของโรงเรียน และเว็บไซต์ของโรงเรียน หรือสมัครด้วยตนเองที่โรงเรียนผดุงนารี ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ขั้นตอนการสมัครเข้าศึกษาต่อโรงเรียนผดุงนารีผ่านระบบออนไลน์ มี สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์โรงเรียนผดุงนารี ดับเบิลยู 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 ดอท ผดุงนารี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สอง เข้าสู่เมนูระบบรับสมัครนักเรียน หรือลิงก์ในเพจ Facebook ของโรงเรียนผดุงนารีค่ะ สาม เลือกประเภทที่ต้องการสมัครจากแถบเมนูด้านซ้ายมือ สี่ กรอกข้อมูลของนักเรียนให้ครบถ้วน นักเรียนต้องกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ครบถ้วน ถูกต้อง โดยไม่ต้องใส่สัญลักษณ์และไม่ต้องเว้นวรรค ให้อัปโหลดไฟล์ภาพถ่าย อัปโหลดไฟล์สำเนาทะเบียนบ้าน นักเรียนประเภทความสามารถพิเศษ ให้ระบุความสามารถพิเศษของตนเอง เลือกประเภทความสามารถพิเศษที่ต้องการสมัครจากแถบเมนูด้านซ้ายมือ กรอกข้อมูลของนักเรียนให้ครบถ้วน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ให้เรียงลำดับแผนการเรียนที่ต้องการจากมากไปหาน้อย ให้ครบทุกลำดับ ทุกแผนการเรียน จากนั้นกดสมัคร ระบบจะแจ้งบันทึกข้อมูลดังภาพค่ะ ตรวจสอบรายชื่อผู้สมัครจากแถบเมนูรายชื่อผู้สมัคร ซึ่งแยกตามประเภทของผู้สมัครค่ะ พิมพ์ใบสมัครจากแถบเมนูพิมพ์ใบสมัคร เพื่อใช้เป็นบัตรเข้าห้องสอบ โดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักในการค้นหาค่ะ ในวันสอบคัดเลือก ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบ หนึ่ง ปากกา ยางลบ ดินสอ กบเหลาดินสอ สอง บัตรประจำตัวประชาชน สาม บัตรเข้าห้องสอบเพื่อมาแสดงตนต่อกรรมการคุมสอบ จึงจะสามารถอนุญาตให้เข้าห้องสอบได้
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ